โอ้ยรถบ้านจะไปจอดที่ไหนคะ
จอดตรงนี้แล้ว
อ้าวมาจอดทำไมตรงนี้ มาจากไหนครับ
มาจากชลมาจากภูเก็ต
มาจากภูเก็ต โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูรถหน่อยคนที่มาจากภูเก็ตเขาจอดนอนข้างทาง เดี๋ยวไปดูก่อนมีคนมาจอดรถอยู่ข้างทาง อ๋อ นี่ไงรถคันนี้นี่ไง เจอแล้วเจอแล้วมาทำอะไรจ๊ะ ไปทำอะไรมา
มามานอนที่นี่
โอ้โห รถบ้านเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อน้ำ
อยู่ข้างในนี้เลย
เหรอคะ ไปมาจากไหนคะเนี่ยคะ
มาจากชัยภูมิชัยภูเก็ต
ภูเก็ตเหรอคะเอาเมื่อกี้ไหนตะโกนบอกว่ามาจากภูเก็ตคะ
ภูเก็ตไม่ได้ไปแล้ว
เอาไม่ได้ไปแล้ว แล้วจะไปไหนต่อคะทีนี้
หนูจะไปชัยภูมิ
จะไปชัยภูมิ โอเคค่ะ
มาไปเลย
อ๋อ เป็นรถตำรวจด้วยเหรอคะเนี่ย แล้วแล้วแล้วนอนยังไงคะเนี่ย
มาข้างในนี้มีอาวุธด้วย
ไหนคะขอดูหน่อยนะคะ อ๋อ มีเพื่อนด้วยเหรอ
ใช่ตุ๊กตา
อ๋อ เอาเอาไม้เบสบอลไปทำอะไรคะน่ะ
เอาไว้กันโจร
เอาไว้กันโจร โจรเยอะเหรอคะ อ๋อ แล้วจะไปชัยภูมิต่อ แล้วมีตังค์ไหม อ่ะเอาตังค์ให้อ่ะ อ่ะเอาตังค์ให้สิบบาทเดินทางนะ
ขอบคุณค่ะ
ไป
ไหนจะ
นู่นถนนใหญ่ทางออกไปชัยภูมิไปเลยนะ นู่นนู่นนู่นไป
โอ้ ติ๊กตักติ๊ก จะเลี้ยวแล้วจะเลี้ยวแล้ว
จะไปไหนนะคะ
แล้วมาที่นี่
จะไปชัยภูมิ
มานั่งเล่นที่นี่มาก่อน
อ๋อ มานั่งรอก่อนที่ปั๊มน้ำมันใช่ไหม มาเช็คอินที่ปั๊มน้ำมัน
ใช่ มานั่งเล่น
เหรอ
ของจะมา
แล้ว ชัยภูมิเลี้ยวซ้าย ชัยภูมิเลี้ยวซ้ายติดถนนใหญ่เลยดูสิ น่าสงสารจังเลย
ไปครับ
ขนมาจากภูเก็ตเลยนะเนี่ย ขนของมา แต่ก็ไปพักในบ้านก็ได้นะ พอดีว่ามีที่พักอยู่ เดี๋ยวก่อนจะไปชัยภูมิจะไปทำอะไรที่ชัยภูมิคะ
จะจะไปทำบ้านที่นู่น
ไปหาใครที่นู่นคะชัยภูมิ
ไปหา ครอบครัว
ครอบครัวใครคะ ครอบครัวใคร
ครอบครัวผมครับ
ไปเข้าไปพักผ่อนก่อนไปดื่มน้ำก่อนเนาะ ไป ไปพักผ่อนไปดื่มน้ำก่อน เดี๋ยววันนี้ให้อาบน้ำที่นี่ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเดินทางต่อเนาะ
ใช่ครับ
ไป
นี่เหรอครับ
ครับ ตรงไปอีกเลย มีที่อาบน้ำ มีที่กินน้ำด้วย
ถึงแล้ว
อ่า ไปจอดข้างในเต็นท์เลย มีที่จอดรถให้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเดินทางไปชัยภูมินะ
ครับ
นี่แหละพักอยู่ตรงนี้แหละให้พักฟรี ไปทำงานช่วยก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปชัยภูมิถ้าไม่ทำงานไม่มีเงินเดินทางอีกนะ ไปเราไปทำงานกัน
หาที่นี่เลย ตรงนี้บ้านกำลังสร้างเสร็จเหรอ
เอาแขนออกครับ เดี๋ยวมันชน
ตรงนี้คนเดียวได้เลย
ช่วยทำ ช่วยทำงานหน่อยจะได้มีเงินกลับบ้าน
อย่าไป
ขนของช่วยหน่อย ทีละกล่องนะ เอาลังออกก่อนนะ เอาลังออกก่อนแล้วก็เรียง
พี่
อันนี้มันหนักเหรอครับ แล้วอันอื่นมันเบาเหรอลูก นู่นเอาไปวางไว้ข้างหน้าได้ไหม โอ้โห เก่งมากเลย นี่ของแท้เลยค่ะ
เรียนออกเลย
ไป อีกชิ้นหนึ่ง ใช้แรงงานเด็ก <laughs> เด็กอะไรขยันขยันมากเลย โอ้ สุดยอดเลยอ่ะ เด็กอะไรขยันมาก ไหวไหม
ไปครับ
โอ้ ทำไมลูกเก่งจังเลยลูกของแม่ นี่คนเก่งของหม่าม้า Very good. Oh, you kiss me now.
แม่ชมบ้านอย่าง นี้
Kiss me. Kiss me now.
ทำไมหนูจะขับเอง
น่ารักที่สุดเลยปะ
จะต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้ออกก่อนลูก
นี่
ทำไหวไหมครับ
เอาไว้ครับ
โอ้ คนเก่งของแม่วันนี้ เก่งมากเลย
จะเล่นไหนครับ
โห มาถึงบ้านแล้วขนลงหน่อยวันนี้ใช้แรงงานอยู่
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ต้องขึ้นแบบนั้นหรอก เอาลงทีละอันแบบนี้ลูกนี่
เออเออเออค่ะ
อ่ะ โอ้ ของแท้เลย ของแท้ นี่ก็ของแท้ <laughs> สุดยอดเลย เอาลงไว้ริมตรงนี่นี่ตรงนี้เลยค่ะ
วางไว้ไหนครับ
ขอบนี้เลยค่ะ
ครับผม
ตรงนี้เลย วางเบาๆนะคะ อย่าวาง อย่าวางแรงนะ เก่งมากเลย อุ้ยน่ะไม่น่ารักขนาดนี้ นับด้วยนะคะว่าได้กี่กล่องแล้ว ครบสิบหรือเปล่า
หกคนแล้ว เจ็ด แปด เก้า แต่ไม่สิบอันเลย ไป
มีสิบอันเหรอครับ
เอาทำไมไม่ตรวจดูเขียนสิ แต่ไม่ เป็นแล้วครับ รถคันนี้เป็นรถของผม